แอมบ่แอมบ่แอมบ่โอ้เจ็บปากหลาย
ขนาดเนาะ
คำบอกคำบอกกินข้าวนี่บอกแนวไหนบอกกินข้าว
จะโดย
จะโรยแล้วมื้อนี้
แม่น
จะโรยแล้ว
จะโดยเหรอ
จะโรยกับหยังมื้อนี้
เสียดายบอกยังใส่มาบ่ทันที่ก่อนเพิ่นร้องเพลงชาติให้ฟังเนาะ
เอาจักเอาจักก่อนอีกเป็น
บ่
เอาเอาจักก่อนนี่เป็นหยัง
ยังบาทนี่เอาบ่
เอาลองลองให้ที่ทางมึงอยู่จัก
อีกจักเทื่อหนึงเนาะ
จัก จักเทื่อหนึง
เพื่อความมั่นใจเนาะ
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้เบาอลิก็อยู่ที่เฮือนสาวรจนาอีกแล้วพี่น้องเนาะก็พอดีว่ามื้อนี้บ่าวโอลิก็ได้ส่งคลิปให้อ้ายหากอยู่ฝั่งไทยเบิ่งเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาซื้อข้าวส่งข้าวสารพี่น้องมื้อเช้านี้ก็ได้ซื้อไข่ซื้อไข่ซื้อข้าวต้มขนมมาแหละเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเอาข้าวมาให้เพิ่นเลยเพราะว่าเพิ่นก็ความจำเป็นของของไข่แหละเนาะโอ้ยบ่แม่น <laughs> เข้าจำเป็นพี่น้องหลงพี่น้องเนาะหลงว่าอ่ะเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่เทิงพู้นแหล้วคนไทยพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นคนไทยเนาะจำคือกันพี่น้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้ทางทีมงานแบกเข้าอ๋อตัวหมักโมนี่ให้รับหมากหนึ่งด้วยหมักโมนี่เนาะ
มาบอกว่าสิได้เข้า
เออบ่บอสแบกเข้าบ่บอสกล้ามใหญ่กว่าหมู่เนาะ
ทั้งข้าวทั้งหมักหมูบ่
แม่
ว่าเอาขึ้นไปให้แล้วขนมเมื่อกี้นี่
หมักโมท่ะ แม่นเอาให้แล้วไข่ก็เอาให้แล้วเช้านี้
แม่
อ๋อหลายอย่างอยู่ให้มื้อนี้เนาะ
แม่นตัวสุดยอดไปไป
อ่าคือว่า ต้องคิดอย่างไรเฮาทำหน้าที่ของเฮา
แม่นแม่นแม่น
บ่สนนำอ่าคอมมองคอมเมนต์ได้มื้อนี้
คอมเมนต์เพื่อปรับปรุงเฮากะ
คอมเมนต์ที่ลบเนาะ
แม่นเฮาก็เอาแต่
สนเนาะ คอมเมนต์ดีๆ
ความความบวกหั้นนะ
แม่น
ความลบเฮาบ่เอา
อ่าหนักเติบเด้อ
บวกอย่างเดียวบ่พร้อมบวกบ่
บวกอย่างเดียว ความบวก
โดยขออนุญาตเด้อ
ไป ไป
โดย
เลย
โอ้
เออรจนาเอ้ยเป็นจังได
ย อะย้ำมาทางนี้เด้อย้ำย้ำมานั่งข้างนี่
อ่า
เลยเลย
อ่ะปิดไมค์ก่อนเด้อ
เดี๋ยว เอาบ่บอสติดให้เลยนี่
อ่า
เออ
ไม่ให้เอื้อยผมไปนี่เราไปมาติดกัน
ของเพิ่นมันดูดเนาะมักดูดเนาะ
อ่าเอาไง
ไมค์โอเคบ่
อ่ะหมังโม่พร้อมเด้อนี่ไว้ฝากคือลูก
เด้อ
อยู่เต้ากิน
มันหนาวเนาะพี่น้องบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนมุมกล้องมุมหยังเลยเนาะเพราะว่ามันหนาว
กับ
เหลื่อม
แม่น
อย่างเฮือเราแคบเนาะ
แม่นเฮือนเพิ่นมันแคบแน่
แม่น
เดือนน้อยเนาะ
โดย
อ่ะสบายดี
ก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้
ครับ โดย
อโดย
เนาะ
เพื่อ
แม่น
ที่ผู้ที่เขามาเนาะ
โดยก็มีแต่ว่าทำไปเข้ามาทายมายามมาเยี่ยมมายามแต่เพิ่นเพิ่นขึ้นมาก็ต้องสบายดีเพิ่น
แม่น
แม่นต้องนัดมาซั่นซะ
โอ้คนน้อยตื่นนอนบ่
ตื่นค่ะ
อ๋อ
ลำบากเล็กน้อยเนาะบ่มีใจหนาวไปแน่
โดย แม่นหนาวเด้
หนาวแล้วอากาศ
ได้ข่าวสารมามื้อนี้พี่น้องทางใดอันเพิ่นช่วยเหลือนี่บ่
เป็นอ้ายฮักทางทางอันฝั่งไทยแบบว่าเขาส่งคลิปให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เลยฝากเงินมาซื้อข้าวสารซื้อไข่ไก่ซื้อนั่นนี่แล้วเพิ่นว่าก็แล้วแต่เบาอีหลีสิซื้อมาเยี่ยมมายามเพิ่นเทื่อใดก็พอได้ข้าวต้มขนมติดไม้ติดมือหั้น
อ๋อ
แม่น
นะ
อ๋อ
ซื้อของฝากของต้อนเนาะ
ว่าไงเพิ่น support เบาอีหลีตลอดมาพอมีคลิปถ่ายว่าซั่นซะ
ว่า ตลกบ่เนาะ
เว้าอีหลีได้นี่นะผู้เพิ่นฮักแพงเฮาเพิ่นฮักแพงเพิ่นเข้าใจเฮาได้
แม่นแม่นแม่นโดย
โดย
เนาะตู้
เพิ่นพอได้ให้ค่าน้ำมันน้ำมันเนาะ
แม่น โดย
อืม
คันซั้นเราสิไปได้เนาะคันบ่มีผู้นั่นอ๋อ
โดย
เป็นได้ไงกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินล่ะ
กินแล้ว
ปลาข้อบ่
กินเครียดหน้านั่นแหละ
เขียดนา
เออเฮาปิ้งไว้เมื่อเช้านี่
กินแต่เขียดเนาะเจ้าเนาะ
อ๋อเขียดนาบัดกินได้เนาะปกตินี่คนอ่าแม่อยู่กรรมนี่แบบเพิ่นบ่กินเด้เขียดนาเนาะ
แม่นบ่
แม่น
คลำบ่คือกันอ้าย
เขียดโง่อะไรตู้เอ้ย
เนาะเขียดหมูได้เขียดนาเราว่าแม่น
มันบ่ <laughs>
บ้าน
เครียด
คลำ
เฮา
หน้า
บ่คือกันปลาค่อก็บ่ได้กินบ้านเรา
แม่นบ่
เว้าไปแล้ว
อันนี้เราบัดกินปลาค่อก็กินได้
บ้านเฮากินปลาค่อเป็นกบเป็นเขียดได้
ส่วนหลายสิกินแต่ปลาขาวกบนี่กินได้อยู่กบ
กบค้างขาวได้พุ่นเอากินได้ค้างดำกินบ่ได้
ไก่นี่ก็ให้กินแต่ไก่ลำมันเนาะ
อืม
ไก่บ่ลำนี่กินบ่ได้
มันก็แล้วแต่อันพื้นที่เนาะแล้วแต่ความคลำ
หนึ่งมาเราก็เป็นคนที่ว่าบ่แข็งแรงโดดได้ลูกได้หยังมาโดดแบบว่าหน้าตาเนาะบ่บ่สดชื่นเนาะ
แม่น
เพิ่นยังสบายดีอยู่นะยัง
บ่สดชื่น โดย
สุขโทรมอยู่เป็นจั่งใดผัวเอื้อยไปทางใด
ไปชื่อบักชะลีแหละเงินอ้ายให้เมื่อกี้นี่ชื่อสิบพันค่ะ
โอ้อ๋อ
ไปดีบ่ได้เงินนะ
ได้จักหน่อยสิบพันนะ
เบิ่งข่อยนี่ก็ได้มะเอาจักหน่วยเดี๋ยวนี้
ล้านก็ไม่โอ้ยให้เชื่อวาย
ต้องจี้ก่อนจังปันเพิ่นมันจังปันบี้ปันกันเนาะ
แม่บ่เท่าเอาเป็นมา
ฝากชื่อน้ำเหล้า
นะ พาน้องเล่นอยู่ล่างบ่
เออ
ไปเชียงดังเด้อลาเด้อ
เสียงดังเด้อเข้ากับใกล้สิเบิดล่ะพอดีซื้อมาเพิ่มเนาะ
เป็นจั่งใดดีใจบ่เอ่ย
ดีใจเอ้ยเขามาช่วยเหลือดูแลนี่แหละ
โดย
ขอบคุณเขานึงอ้ายเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงเฮาก็ได้
เออ
โดย
ยังดีกว่าไปหาเลาะ
อย่าดื้อเด้อบักหลาเด้อ
เออ
ขอเอาเนาะ
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อดื้อจังหน่อยบ่าวขี้ดื้อนี่บ่าวบ่มามาเยี่ยมได้
แม่น นี่บักแตงนี่ทุนบแล้วล่ะ
ทูเอ้ยทู
นบเขา
โดย
ก็เป็นเนาะบักล่ะไปไปนั่งไปนั่งใกล้ๆอ่ะ
อ่านั่งลงจะบีนั่งลงจะบี
นั่งนี่นั่ง
นั่งใกล้ๆแม่ก็ได้เออ
นั่งจะบีเออบ่ดีอ่าอู้ขึ้นโยอูนี่มันบัง
เออนั่ง
ขออนุญาตเด้อ
อ่าเป็นต้นอ่า
ลม
นี่บักแตงนี่ล่ะ
แม่นมันล้มแน่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
แม่
โดยเห็นล้มแน่
แต่ละมื้อนี่มียูทูบเบอร์หลายบ่มาถ่าย
ลมพ่น
มีแต่
มีแต่ทุกข่อยบ่ทีมงานทุกข่อยเนาะ
ชุมอ้ายนี่แหละแม่น บ่ได้มีหน้าไผมาเปลี่ยนดอก
ส่วนมาก
ในทีม
อืม
กับบ่าวไผบ่าวชุกนั่นแหละกับแม่ยิงนั่นแหละ
งานเฮา
บ่าวไผ่
เอื้อยนั้นแม่น
อันแล้วก็บ่าวซุกเนาะแล้วก็
แม่นแล้วก็แม่ยิงผู้หนึง
แถวแก้ว
สาวแก้วผู้นึง
แม่น
โดย
สามคนนะเพิ่นนะบ่
แม่น
หนึ่งมาก็หลายคนอยู่เพราะว่าเพิ่นถามมาก็มันไกลบัดมันไกลแล้วเพิ่นบ่อยากมา
เออ <laughs> เพิ่นยอมบ่
แม่นมันไกล
จักกิโลเปล่ายังเจ้าว่า
โอ้
แปดสิบหรือว่าเนาะ
เนาะ
แม่น
บ่ฮอดอัน บ่ฮอดแปดก็ยังน้อยแหละเนาะ
อืม
แปดสิบกับทางแดงเป็นคลื่นบาดนี้เนาะทางแล่น
โดย
กลึงมา
รถเบาหลีจนกระตาเหี้ย
มันชบายกับคาบ บ้านปลาไหลนั่นน่ะมีทางลาดยางนั่น
แม่น
เออแสดงว่าเราคนพื้นที่
เพราะเราเคยไปอ่าเชโนเทื่อนึง
ก็ โอ
แม่น้
แม่น
เลย
ว่าง่าย เคยไปขออยู่เชโนเทื่อนึงแล้วอะ
ไกลเนาะ
สุดยอดอีหลี เพิ่นหนาวว่ะคนน้อย
หนาวนี่แหละ
อยากให้แน่ตอนคืนตอนหยังอยาก
เออ
อ๋อ
ให้เขาว่า
กลางคืนก็เฮาบ่ได้นอนจนดึกพู้นแหละจึงได้นอน
โดยโดยโดย มีแต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งถ้วยบ่วงล่วงซ้ำมันมีหรือบ่เพราะ
แม่น
อืม
บางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นอยากซื้อให้เนาะ
แม่น
เฮากับเพราะว่ามี เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นถามมาอยู่ว่ามีบ่ถ้วยบ่วงล่วงซ้ำหม้อแหกแตกกระโปะ
โอ
แม่นเพิ่นให้มาเบิ่งให้เนาะ
้
มา
โดย
แล้วก็เบิ่งพวกมุ้งพวกหยังหั้นนะยันยามฝนมาแล้วยุงหลายเด้
แม่เครื่องใช้ของซอยในครัวเรือนว่าซั่นซะ
แม่นเนาะ
บัดนี้บัดหนึ่งมานี่เครื่องเพิ่นนี่ก็มันสิดำนี่เพิ่นจู้ไผอยู่เทิงเรือน
แม่นเฮานึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่นี่นะ
อืมมันอูดกันบัดนี้เสื้อผ้าหน้าแพรที่เฮานุ่งมันก็ลำเบิด
<laughs>
แม่นเรือนจากเรือนก็น้อยเนาะ
แม่
นั่นละเฮาว่าคันเขาช่วยเหลือก็อยากให้เขาต่อไปพุ่นเนี่ยใครได้เฮือนครัวต่างหากแม่น
แบบว่าไล่เฮือนครัวออกไปหั่นจักหน่อยเนาะ
โดย
เฮือนอยู่นี่ต่างหากเฮาก็
บ่ได้ให้กว้างถึงกว่านี้เนาะ
แม่นอันนี้มันอยู่ไปก็คับแคบ
มันอยู่อันนำกันโลดเฮือนครัวกับเฮือนนอนอยู่นำกันโลดมันอูดกันโลดมันหลัก
หลายคน
อย่านอนล่ะอย่านอนลุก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 นั่ง
นั่ง นั่งกินหมูเป้งนั่นแหละ
อ้ายเพิ่นไปทางไหนบัดนี้
ไปเล่นหมดเลย
อ๋อเลยแต่เพิ่นนี้
แล้วเออบ่ได้อยู่ละ
เดี๋ยวมาขี้ดื้อนี่
อืม มีแต่ว่าฝาก เอฟ ซี บ่สุผู้สุคนอย่าไปโฟกัสที่ว่าคนละไทยหรือบ่ไทยมีแต่ว่าโฟกัสในความทุกข์ยากแล้วก็เบิ่งเด็กน้อยเนาะ
แม่ ถึงที่อ่าเป็นไทยเป็นลาวก็เฮาก็ต้องได้ช่วยเหลือกันนั่นแหละ
โดย
บ่ได้ว่าต้องว่าบ่เออบ่จำเป็นต้องนั่นแยกแยะว่าซั่นซะ
บางคอมเมนต์ในคอมเมนต์บ่บอสก็มีได้ที่ว่า นางสาวรจนาเพิ่นเลือกเองเพิ่นบ่มักดีเองมันบ่แม่นจังซั่นในความคิดของบ่บอสได้บ่เวียงเอ้ย
โดย
บ่บอสคิดว่าเพิ่นน่ะได้มักได้ฮักผัวแล้วเพิ่นบ่อยากป้าจะทิ่มผัว
แม่นแม่นแม่น
เนาะ งั้นสิป้าทิ่มเอาชีวิตสบายดีผู้เดียวก็บ่เฮ็ดบ่เจ้าแบบนั้น
บ่บ่เฮ็ด
อ๋อ
ให้เฮ็ดบ่ได้แหละปะลูกปะผัว
เนาะ ยอมอหลีเนาะ
ในเมื่อเราบ่ได้ผิดเดียวกันเนาะเราบ่ได้ให้บ่ได้อันนั่นกัน
แม่น คันบ่มีเราก็เฮาอยู่บ่ได้เฮาก็
แม่นอันนี้ต้องเข้าใจเอื้อยเพิ่นเนาะ
เราก็หาอยู่หากินตักน้ำตักในให้เฮาซุมื้อนี้ก็ได้
แม่นแม่น
โอ้
บอกง่ายๆว่าตั้งแต่มาอยู่พี่แล้ว
เอา
เว้า
มีแต่เราหาเลี้ยง
เออ
ว่าง่ายจนชาวรจนาน้ำตาจนชิ้นไหล
คนกินสุขกินดินนำกันแค่มาป้าทิ่มกันบ่ได้เนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าเวกใช้นะเจ้าสิป้าบ่แม่เจ้า
โอ้ยบ่ได้ปาได้ข่อย
<laughs>
เนาะ
อืม
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี ผู้ที่บ่ทันเข้าใจก็ให้เข้าใจเพิ่นแหน่เนาะ
แม่นไม่เข้าใจ
แบบสำคัญแบบความสำคัญที่สุดแล้วแม่นข้าวบ่
แม่นอึดข้าวอึดน้ำนี่แหละ
เพราะว่าเด็กน้อยกินดูเนาะ
แม่นมื้อหนึ่งก็
มื้อหนึ่ง
เจ็ดแปดเทื่อพุ่นแหละ
มามามาจากโลมื้อหนึ่งสองบ่
เต็มกะกะติกอันนี้ล่ะเฮามาแม่น
กระติกน้อยนี่บ่มื้อ มื้อหนึ่งหรือคาบหนึ่งนี่
ตอนเช้าแล้วนี่
กระติกมาเข้าเพิ่น
ตอนตอนเช้า
ตอนเย็นนึ่งอีก
กระติกมาเข้าเพิ่นน้อยๆแล้วจะลำอีกวะ
น้อยเอง ดำนี่เลยกินเนาะ
อันนี้ว่าบ่ต้องจัดแล้ว
บ่ว่าโอ้ที่ให้บ่บ่จัด
เดี๋ยวบ่วัด บ่
เอฟ ซี นะ
โอ้ย เอฟ ซี เนาะ
บ่บ่วัดอันเดียวถ่ายจบที่แล้วสิไปรีวิวเครื่องของเพิ่นเนาะ
แม่นๆ โดย
ว่ามีหยังแหน่พอใช้ขาดเขินอีหยังเนาะ
โดย
ก็ได้ใช้จ่าย
หรือว่าทำเข้าหรือว่าหม้อนึ่งหม้อแกง
แม่น
เลยเลย
ภาคแม่ย่าชื่อให้นี่ค่ะพอได้ชื่อกินแบบนี้แหละอ้ายเอ้ยอ้ายเอาเงินเอาคำมาให้แต่ละเทื่อก็
ทางครัวเพิ่นก็พอจะดีไข่เนาะก็บ่อยู่เรือนจักมื้อ
ขายแล้วบ่อันมดแดงว่ะ
ขายได้สิบพันอ้ายเอ้ยหมดนั่น
อืม
เฮาก็ให้เด็กน้อยกินแน่ยุบกินแน่เมื่อกี้นี่ก็ได้
เจ้ากินได้อยู่บ่มื้อนี้
บ่ฉันเฮาบ่นั่งเผามันแหละกินบ่ได้คลำอ้ายเอ้ยผักหญ้าก็บ่ได้กินคือเดี๋ยวนี้แหละ
โดย
ผักกาดผักหยังก็บ่ได้กินเฮากินยอดบักอึกินแต่ยอดบักอึนั่นแหละบ่ได้มีความบำรุงเลยผักเตงช่างก็บ่ได้กินก็กินได้แต่ปลานิ่นปลาค่อ
อ๋อ ปลานิลก็กินได้บ่
กบเขียดหมดเท่านั้น
โอ้คันกินปลานิ่นได้แหละแต่ซื้อออกมาตัวหนึ่งก็ผ่านเป็นผ่านเป็นผ่านตากแห้งไว้เนาะ
เออตากแดดไว้อ้ายเอ้ยกินได้กินเฮิง
อืม
เป็นผักเป็นหญ้าแล้วแล้วบ่ได้กิน
เคยกิน แต่ข้านั่นแต่ข้าล่ะคลอดลูกมานี่ได้กินปลานิลอยู่
เพิ่นบ่ได้อัน
บ่ได้กินนะ
นั่นคือว่านะเนาะ
บ่มีเงิน
เฮ้ยเฮ้ย
โลหนึ่งก็ ห้าสิบหก
อย่าปากเด้ออย่าดื้อเด้อ
จักหน่อยบ่าวสิบ่มาต้อนมื้อหน้าบ่ซื้อขนมมาต้อนเด้อมื้อหน้านี่เด้อ
นั่งมาล่ะ
แม่น
นั่ง
อย่าดื้อเด้อ
จักปีนี่จักปีผู้นี่
สามปีนี่แหละ
สามปี
แต่มันยังน้อยอยู่
คนตัวน้อยเนาะ
เออน้อยก็เฮานี่แหละ
อีกเนาะ
เดี๋ยวเราเราพื้นได้หมองโม่
โดย
เราเราได้หมองโม่เราพื้นกว่าได้เข่าอีกได้คนน้อย
แม่นนั่นแหละ
เพิ่นก็หลาย
ยังบ่จักหยัง แม่น ยังบ่จักหยัง
ลงเล่นไปล่างมันได้ล่ะ อย่าดื้อแม่ล่ะเขาจับได้นะ
เนี่ย
โดย
จุมบ่าวจับมือแล้ว
เมื่อบ่เมื่อนำบ่าว บ่
บ่มือเราอะเราก็จักคือกันเนาะ
มีขนมหลายได้อยู่เฮือนว่าวได้ ไข่ไก่ก็มีหลาย
เราว่าเชฟอะไรว่าแอมว่ะ
แอมแล้วบ่ แอมมานี่แอมบ่ดิแอมบ่แอมบ่ แอมบ่ โอ้เจ็บปากหลาย
ขนาดเนาะ คำบ่คำบ่กินข้าวนี่เว้าแนวใดบ่กินข้าว
จาโดย
จะโรยแล้วมื้อนี้
แม่น
จะโรยแล้ว
จะโดยเหรอ
จะโรยกับหยังมื้อนี้
เสียดายบอกยังใส่มาบ่ทันที่ปอนเพิ่นร้องเพลงชาติให้ฟังเนาะ
บ่
เอาจักเอาจักก่อนอีกเป็นยังบาทนี่เอาบ่
เอาเอาจักก่อนนี่เป็นหยัง
เอาลองลองให้พี่ฟังมึงอยู่จัก้
โอ
จัก
อีกจักเทื่อหนึงเนาะ
จักเทื่อหนึ่ง
เพื่อความมั่นใจเนาะ
แม่น เพื่อให้ เอฟ ซี นั่นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นเอาหลานน้อยกินนมก่อนพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
ตุด
คำว่าคำว่าบ่บ่ฮ้องเพลงก็แบบว่าเอาแบบอ่า
พูดไทย
เว้าไทยแบบว่าสสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะแบบว่าจังนั้นจังนี้นะให้มันออกจักหน่อยมันสิออกเสียงไปแบบใดหั้นนะ
แม่น
แม่เพิ่นร้องเพลงชาติไทยกับแบบออกเสียงทั้งละทึงเลยตู้
มันออกลาวเทิงหมดแล้ว
อืม
อ๋อ เว้าสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยลองเบิ่งอยู่
ลองว่าฟังดู
ลองเว้า
สวัสดี
สวัสดีบ่สวัสดีค่ะ ได้ชำนี้นะมันจะออกไปลาวเทิงหมดแล้วก็ได้
อ๋อเว้าเว้าง่ายๆเว้าไล่หั้นแต่สำเนียงสิออกลาวถึง
บท
แม่น
บทตีแล้วเลยด้วย
โทษ
แม่น
โทรทัศน์ก็บ่มีเบิ่งว่าเรื่อง
เพราะว่าแต่แต่คนลาวเรานี่ก็
หยุดก่อนนะ เออ เราเว้ากับภาษาจากออกว่าทางนั้นอยู่ใส่แล้วเป็นท่าน
อืม
แม่น
ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆขนาดคนบ้านเราไปเอาเมียบ้านอื่นมาบ้านเจ้าของก็ยังเป็นสำเนียงบ้านอื่นก็มีได้ตุ
โดย
มัน
บ่
โดย
ต้องมีอยู่แล้วแบบนี้
เฮ้ยจุดสำเขาเท่าเบิ่งก็ได้บ่
เบิ่งรถเบิ่งรถ
เบิ่งรถคะแนนบ่บุกเนาะ
เอออย่า พิษลูก
บ่บ่คะแนนบ่เว้าหยังนะ
บุก
เบิ่งนี่คือก็ได้อยู่
แม่
อ่า
นั่ง
บ่โตมันแบบนี้นะอันเพิ่นน่ะห่างไกลความเจริญบ่เห็นโทรทัศน์แล้วก็บ่เห็นโทรศัพท์ที่เฮ็ดให้มันรู้ภาษาไทย
บ่เห็นนี่
ไปเก็บไว้
มาอยู่ตั้งหกเจ็ดปีมันก็เลยเสื่อม
เลยเลย
เลยเว้าแต่แบบนี้
โทรทัศน์นี่บ่ได้มีเลยได้หนึ่งเดือนนี่เนาะ
บ่มีเลยเด็กน้อยก็ให้เชลเชลแบบ
อ๋อไฟไฟนี่สิสิใช้แต่อ่าโซลาร์เซลล์อันนี้คือ
แม่น
โซลาร์เซลล์ก็บ่ถึงขนาดโซลาร์เซลล์นะมันน้อยแฮงอีหลี
เอาให้อ้ายแล้ว
อ่า
แล้วผ้านี่บ่อยกินนี่บ่อย
เจ้าอยากกินหมูโม่บ่
คุณเอาผ้าคุณผ้า
เบิ่งเบิ่ง
เอาผ้ามาหน่อยให้มันเบาดีผ้าให้
มีดก็ได้อยู่ดอก
ติล่ะ
มีดก็ได้อยู่เนาะปาดจักหน่อยนะ
ไปแล้วนั่นเจ้านั่งอยู่ห่างเอาผ้านะตู้มันบ่ได้เข้าได้มีดนะคอยเบิ่งมีด
เออ
มันต้องสิเข้าแท้
โทษยังบ่น้อย
แม่น
โอ้แต่ผ้านี่นะ
ก็เป็นชาย
อืม หักเลยอยู่งง
โอ้เสียงคนน้อยห้องบ่บ่แม่น
น้อยนะอย่ากิน
เอาล่ะ พอแล้ว กินสองเปียง
กินได้ได้ไอเด้
กินมัดบ่
แห้งอากาศ
บ่แม่นผู้นี้บ่เป็นไข้มื้อน่ะ
แม่
ผู้นี้นะอ่า
กินแล้วล่ะ
กินได้แล้วเด้
แห้งอากาศหนาวเนาะ
แม่น
ให้ประตูเดี๋ยวให้ประตูเดี๋ยว ให้ประตูเดี๋ยว ขอบใจแล้วบอกมันจะขออภัย โอ้ย
แต่ในตัว ม่วนมันก็ไทย
ไว้หลานแล้ว
จ้าเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
ตู้เพิ่นบ่เคยเห็นแข้งมาในก็เพิ่นก็เลยมาเบิ่งเนาะ
แม่น
เออ
โดย
แบบเจ้าเว้า ขอบคุณแบบเป็นภาษาไทยได้บ่เว้าแบบอยากให้ขอบคุณเพิ่น
เวลาเฮาให้ขอบขอบคุณทางอ้ายฝั่งไทยนี่เนาะ
ขอบคุณค่ะแบบนี้นะเนาะ
แม่น ได้ปะ
อ่าขอบขอบคุณแหละ
เป็น
ได้ปะ
ขอบคุณ
แบบว่าเบิ่งเฮาสิบอกนี่ขอบคุณ พี่จรูนเอ้ยแม่นบ่พี่ไพฑูรย์แม่พี่ไพฑูรย์ที่ให้
เราเว้าเอง
ที่ชื่อเข้าให้บัดนี้เด้อเว้านี่เว้าประมาณนี้เอาเว้าให้แน่
โดยเว้าอันภาษาไทยเนาะ
ฟังมึงดูเนาะ
ขอขอบคุณพี่ไพบูลย์
โดย อนมมือขึ้นนำ
ไพฑูรย์
ไพไพฑูร
ไพฑูรย์
โดย
โดย
ขอขอบคุณพี่ไพฑูรย์ที่ช่วยเหลือข้าวสารอาหารแห้งนี่แหละ
โดยโดย
โดย
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเฮาก็ได้
เออ
โดยโดยอ้าวโอเคโอเค
แล้วความลาวคือเก่าเนาะ
โดยเป็นเท่าใดก็เป็นเท่านั้นเลยพี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นนั่น
มันอยากออกเป็นวิชาลาวถึง
เฮือแหละเออ
สาเหตุ
โดยโดย
ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี หลายท่านที่บ่เข้าใจบ่เชื่อว่าเป็นไทยก็ญ้อนแบบนี้แหละเนาะ
แม่น
แท้จริงแล้วก็น่าสิเข้าใจเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเคยมา
โดยโดย
เว้าแต่แบบเก่านี่หลายปีเนาะ
โดย แม่น
กินบ่ เป็นมาละ
เอาคนน้อยเอา กินคนน้อย
เห็นเนาะ อ้ายไปทางไหนแล้วบัดนี้
ไปเล่นหมดละ
ไปเล่นไปแล้ว
นะกิน
ส่วนหลายเราบ่ได้อยู่เฮือนดอกมีแต่ไปเล่น
เงี้ยวใส่ส่งแล้วจะเอากินหลายฮะ
โดย
โอ้แต่คนน้อยแซ่บ แซ่บบอกละจะละ
โอ้อีหลี
เอ็มเอ็มเอ็ม เอ็มมะเอ็มปะ เอ็ม
กินยังหมูโม่ยังบ่ได้บ่เอ่ยครับ
บ่
เฮ้ยจะไปกินไปตัวที่เด้อ
เอ็มบ่ เลย
ห้าเดือนหกเดือนหมดเลย
คุณบลูเลย
คนพอพอบูบ่
คนเราอ่ะ
แซ่บ
ผมรู้เลยว่าเอ็ม
อ๋อ
เดี๋ยวอัน
ภาษาทำภาษาคนป่า
เลย
ได้บ่ลูกเด้อ
คนน้อยนี่เรากินบ่ได้คายเลยนะตุเจอลูกเฮาเบิ่งกันบ่ยายอยู่ละปาน
แต่ว่าไปรีวิวเบิ่งกัน
เลย
เครื่องของเครื่องใช้ของซอยเพิ่นเลย
แม่
ขาดเขินอย่างแน่เนาะ
แม่นอ้าวเชิญเชิญทางบาบอสย่างไปทางนั้นก็ได้เด้อ
เลย
โดยโดย
เนาะ
นั่งเอาที่นั่งเพื่อนก่อนเนาะ
แม่นบ่
อ่าไปรอเบิ่งทีละคนว่าซั่นซะ
โดยเบิ่งเด้อว่าว่าสิไป
เลย
ได้
ให้เบิ่งเครียดแล้วเด้อ
โดยโดยมาเบิ่งขออนุญาตเด้อเด้อ
ว่าง่ายคันเฮาสิซื้อนั่นซื้อนี่มาให้เรากินแท้ๆนี่เฮาบ่กล้าซื้อได้เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าตัวใดมันผิดกรรมเนาะ
ย่านเป็นว่าพวกสมมุติเขาว่าว่าสิ้นแห้งก็ย่านมันเป็นงัวเป็นหยังแบบนี้เนาะ
หม้อ จำกับปั้นอย่างนี้บ่หม้อนะ
แม่นหม้อ
อ๋อหม้อแกงครับ
จับกับบ้าน
มื้อนะพี่น้อง
ว่าไปบ่บอสเนาะว่าไปแต่
มือใส่กระเต็ม
โอ้ยย้อนบ่มีเลยลูก
วางวางเพิ่นไว้แล้วก็คกคกน้อยแห้งเกือบทำของปั้นบ่บ่
แม่นบ่
โจ้ก็มีใบเดียวนี่บ่
ติด
แม่น
เด้พี่น้องเนาะ
มีใบเดียวพี่น้อง
หม้อหม้อ
มาเข้า
แซ่บบ่ล่ะนี่นะกินนี่เด้อ
อย่างใช้เครื่อง
เห็นบ่
แค่
อืมได้ข้าวได้น้ำอ้ายเพิ่นมาเพิ่นก็สิพื้นนะบัดนี้เนาะ
เนาะ
ว่าสำคัญที่สุดก็คือข้าว
โอ้หม้อตัวนี้มันขาดแล้วมันหัวใช้งานบ่ได้เนี่ยเนาะแต่ตรงนี้หม้อหนึ่งเพิ่นไว้ต้มน้ำกิน
แม่นปลาดุกมันกินบ่ได้ดอก
อ๋อนี่แหละอาหารเพิ่นตุนไว้กิน
เอี้ยนบ่ได้นี่เฮีย
แม่น
แม่นเอี้ยนบ่
เอียน
ปลาไหลนั่นแหละเอียนนั่นแหละ
เขียดอะปาดหรือเขียดมะนาวอืม
และนี่ก็สิเป็นกระถางไว้มาเข้าพี่น้องเลยเอาไปขนาด
อ่ะโอเคเด้อเอ้ยเด้อจังไดก็สู้ๆเด้อเจ้าเด้อสู้เฮาก็ได้เข้ามาฝากก็เป็นอ้ายฮักทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นเอาเงินให้เฮามาซื้อท่านช้าก็พอได้เข้าได้ไข่ได้นั่นแล้วซำว่าง่ายกับเพิ่นช่วยมาแล้วเฮาก็เป็นสะพานให้เพิ่นว่าซั่นซะเนาะ
กินละหมดแล้วบ่
อืม
อ่ะ
โอเคเนาะตู้เนาะ
โดย
มีแต่ว่าให้เอ้ยเพิ่นสู้หั้นแหล้ว
แม่น
บ่ต้องสนว่าไผสิเว้าจังใด
แม่น
มีแต่ว่าสู้เอาครอบครัวเฮาเนาะ
มีแต่ว่าสู้ชนไปกับครัวไผจากว่าเฮาชั่วว่าโง่กันแล้วแต่เขาเนาะ
เอา
ได้ถือชาเขาดอกเฮาก็ได้
เลย
มีแต่สองคนผัวเมียเฮาถือกันก็พอเนาะ
เลยเอาโอเคบัดนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อมาสบายดีสบายดีแน่บักหลาน้อย
เนาะ
สบายดี
โดยอ่าเนาะ
กินละ
อ่ะพี่น้องเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเบิดสุขทุกคนขอบคุณขอบคุณทางอ้ายไพฑูรย์เด้อที่เพิ่นได้ช่วยเหลือทางด้านช่วยรจนะสาวไทยนี่ฝากกดไลค์กดติดตามพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง